อ่าไมกี้คะรางวัล TikTok Award ค่ะ เย้
ชื่อว่า ที่เธอได้รับชื่อว่า
รางวัลที่เราได้รับ
รางวัล Celebrity Creator of the Year ครับ
อะไร
ทำคลิปจนได้รางวัลเลยครับทุกคน
อ่ะความรู้สึกมันเป็นยังไงตื่นเต้นดีใจอะไรใดๆ
ดีใจครับผมดีใจมาก
พรั่งพรูออกมา
ๆ เลยครับ ก็อย่างที่ผมพูดไปบนเวทีครับ จริง ๆ แล้วผมที่ทำ TikTok อ่ะ เอาจริงๆผมอยากโปรโมทละครไม่มีอะไรเลยครับผม แต่ว่าก็อยากจะนำเสนอมุมแบบความชอบของผมลงไปในคลิป TikTok ด้วยครับผมเผื่อว่าอยากจะมีใครมาทำความรู้จักกับผมมากขึ้นอะไรเงี้ย ไม่คิดว่าก่อนว่าจะมีคนมาเอ่อดูผมเยอะขนาดนี้ แล้วก็มาให้กำลังใจผมเยอะขนาดนี้ จริงๆขอบคุณทุกๆคนเลยครับผมวันนี้ดีใจมากๆที่ได้รับรางวัลนี้ขอบคุณทาง TikTok Award อีกครั้งหนึงครับ
คนชอบมากทุกคนแบบว่าคลิปคุณเนี่ยเวลาทำมีภาคมีอะไรพวกนี้สนุกสนานมากเหมือนเราแบบมีความสุขกับสิ่งที่ทำ
ใช่ครับ ผมก็ทุกทุกคลิปที่ผมทำผมมีความสุขจริง ๆ ที่ทำแล้วก็อยากจะทำมันจริง ๆ ครับผม
ไว้ดูไหมว่ายอดไหนที่ได้เยอะสุด
อะไร
คลิปไหนที่ได้ยอดเยอะสุด
ยอดวิว
อุ๊ยไม่
ทำอาหารเมนู
เยอะสุด
ได้ตามเลยครับ
ไหน
อันนี้ไม่แน่ใจเลยอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไปเข้าไปดูของตัวเองเหรอว่าอันไหนคือยอดเยอะสุด
ไม่ได้ไปดูเหรอ เธอไม่ปักหมุดเหรอ
คือคืออ่าคลิปที่ผมปักหมุดส่วนใหญ่เป็นคลิปใหม่ ๆของผม
อ๋อ โอเคส่วนมากก็จะปัก
แต่โอ้ยถ้าเกิดว่าคลิปคลิปไหนได้ได้ยอดวิวเยอะสุดไม่ไม่แน่ใจเลย แต่ว่า เอาจริงๆเท่าที่ทำมา
อ่า อ่าก็ดีใจอ่ะต่อ อ่าไมกี้จ๋าต่อไปต่อต่อเราจะพัฒนา
มีคนได้รางวัล
อ่าทุกคนได้
ผมดีใจกับพี่นุนิวด้วยนะครับ
อ่าต่อไปเราจะพัฒนาคิดคอนเทนต์อะไรใหม่ๆให้กับแบบแฟนๆบ้างคะใน TikTok
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะครับ เมื่อกี้พูดถึงอะไรนะ
ก็อยากว่าคลิปที่เรายอดวิว
อ๋อ
เออยอด
เยอะๆแล้วเรา
อ๋อ
วิว
มีความสุข
ยอดวิวเยอะสุดเอาจริงๆก็ไม่ได้ตามเลย เพราะว่าผมตามจนถึงแบบ เวลาคลิปผมอะถึงล้านวิวปุ๊บผมเลิกตามแล้วเพราะผมดีใจมากๆถ้าเกิดว่าคลิปทะลุล้านแล้วส่วนใหญ่ก็จะทะลุล้านด้วยครับผมขอบคุณมากๆครับ
อ่า ใช่ อ่าฮะแต่ว่าคนชอบคอนเทนต์ที่เราทำ
ก็ ผมก็ชอบ <laughs> ก็ดีใจครับผมก็เป็นกำลังใจที่ดีที่จะให้ผมทำคลิปต่อไปครับ
แต่ส่วนใหญ่นี่ก็คือมีแบบทำอาหารอะไรพวกนี้
อ่าใช่ครับผมเพราะว่าเป็นเป็นความชอบของผมเองด้วย
อ่าฮะ
แล้วก็อนาคตอาจจะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าทำอาหารก็ได้ครับ
อ่ะเมนูที่จะฉลอง TikTok Award ของเรา เออจะเป็นเมนูอะไรดี
อ๋อรางวัลนี้ไปต้มครับทุก
แล้วนะ
อ๋อต้มอีกแล้วเหรอ
คน
อีกแล้วนะ
เราต้มทุกรางวัลเลย
เอา
เอาไปแกงเหรอ่ะ
นะ
รางวัล TikTok ต้มน้ำแกงครับ
อ่ะเย็บผ้าก็แล้วทำอาหารก็แล้วต่อไปอ่ะคิดจะทำเป็น
TikTok ต้ม
section อะไรเพิ่มไหม
คอนเทนต์อะไรคอนเทนต์ที่อยากทำเออ
อ่าสิ่งที่เราฝันไว้เมื่อกลาง
เออ
ที่ไมกี้อยากทำ
วัน
ถ้าผมพูดมันก็ไม่เซอร์ไพรส์สิเอาเป็นว่าถ้าอยากจะรู้ว่าผมจะทำคลิปอะไรต่อฝากกดติดตามด้วยครับผมไมค์ปณิธานครับ
อ๋อเหรอ
อ่า
เออ หรือแฟนๆเขาสามารถโหวตได้ไหมให้แฟนๆโหวตได้
โหวตเหรอ
ได้โหวตเออว่าอยากให้เราทำอะไร
ไหมแล้วคุณจะทำให้ไหม
เท่าที่ผ่านมาที่ที่แฟนคลับผมโหวตกันอะ
อ่า
ผมก็ไม่เคยทำตามแฟนคลับเลยนะ
เอาเอาหน่อยเพื่อฉลองรางวัลไง
ผมเป็นคนแบบอินดี้อยู่แล้ว
อ่
เออ
เออ
คิดอยากจะทำอะไรผมก็ทำเอาเป็นว่ารอติดตามชมนะครับ
า อ่าแล้ว แล้วตอนนี้เราอยากทำอะไรคะ ตอนนี้เราอยากทำอะไร
ตอนนี้ผมอยากจะกลับบ้านไปนอนกอดถ้วยรางวัลนี้
อยากเอา
อ่าเออ
อ่า
อ่ะ ขอบขอบคุณทุกคนหน่อยไหมที่เข้ามาดูแบบล้านเกินล้านวิวทุกอันเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณแฟน
ได้ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณ โอ้ยเอาจริงๆผมต้องขอบคุณตั้งแต่ทางช่องสามเลยเพราะว่า คือมันไม่ใช่แค่ผมเริ่มทำคอนเทนต์ใน TikTok มันมาจากที่ผมได้มีโอกาสได้มาเล่นละครขอบคุณขอขอบคุณทางช่องสามเลยครับผมที่ให้โอกาสผมได้มายืนอยู่ตรงนี้จริงๆแล้วก็ขอขอบคุณคนดูครับ คนดูทุกๆคนยอดวิวทุกๆคนคนคอมเมนต์ทุกคนมีมีแบบว่า มีส่วนสำคัญที่ทำให้ผมอะมีกำลังใจทำคลิปต่อไปมากๆขอบคุณแฟนคลับของผมมากๆแล้วก็ขอบคุณแบบทุกๆกำลังใจที่ส่งมาถึงผมผมขอบคุณครับวันนี้ผมได้รางวัลนี้แล้วผมขอส่งมอบรางวัลนี้คืนให้กับทุกคนเลยครับ
เอออ่ะแล้วทุกคนจะได้เห็นไมกี้เล่นดนตรีร้องเพลงเป็นแบบว่าอีกคอนเทนต์หนึ่งไหม
ดนตรีร้องเพลงก็เป็นอีก part หนึ่งที่ผมชอบมากเหมือนกันครับผมวันไหนไม่อยากทำกับข้าวผมก็จะไปร้องเพลงนะ
มาร้องเพลงแล้วทำกับข้าวไปเลยได้ไหม
ๆร้องเพลงทำกับข้าวด้วยเหรอ
เฮ้ย
ทำกับข้าวแล้วร้องเพลง
ด้วยเหรอ
พี่ใหม่มากอ่ะ
เออ
เออ
อุ้ยเป็นไอเดียเลยนะผมขอขโมยไอเดียนี้ไว้นะครับ
โอเค อันนี้รอดู
โอเค ได้เลยครับ
ต้องได้ร้อยล้านวิว
ร้อยล้านวิว ตายแล้วร้อยล้านวิว <laughs> ช่วยผมปั่นด้วยนะ
อ่าโอเค
เออ ก็ไปปั่นด้วยโอเค
เนาะอ่ายินดีด้วยนะค
ขอบคุณยินดีด้
ขอบคุณ
ะ
วยครับ
มากๆครับ
อ่ะนิดนึงไหมพูดถึงละครหน่อยฝากละครหน่อย
ได้โอเคเดี๋ยวให้เสิร์ฟก่อน
ได้ครับอ๋อพูดถึงละครใช่ไหมครับ
เอาฝากแล้วก็ อ่าระหว่างต้องห้ามจ้า
ก็ part TikTok จบไปแล้วครับผม ก็ฝากติดตามละครได้ทางช่องสามกดสามสิบสามดูมือถือกดสาม plus นะครับ ก็ตอนนี้ละครที่กำลัง on air อยู่หวานรักต้องห้ามครับผมทุกวันจันทร์อังคารสองทุ่มครึ่งครับผมเป็นกำลังใจให้กับทีมงานหวานรักต้องห้ามแล้วก็ผมด้วยครับขอบคุณมากครับ
โอเค